จังหวัดเพชรบุรีนะครับ จากคณะผู้ติดตาม นะครับคณะผู้ติดตามก็เดินทาง
เหล่าทวยราษฎร์อภิวาทพระทรงศรีข้าพระพุทธเจ้า นายชัยพลภูต้อง ราชินี ดวงใจราช น้อมศรีลันปีศรีโกสินทร์ ทรงเกษมหรรษาอยู่อา
การจัดการศึกษาให้กับ พื้นที่จึงได้ให้แก่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี เพื่อจัด
ของจังหวัดเพชรบุรี ท่าน สุภาพภาคห้า ท่านพัฒนาสังคมได้มาจัดที่โรงเรียนบ้านหนองสโหนฮะก็จากคำกล่าวรายงานของท่าน
ของกรุ๊ปไลน์ของจังหวัดก็จะสามารถดึงภาพได้เลยนะครับส่วนใครที่ไม่ได้อยู่ในกรุ๊ปไลน์ใครที่อยู่ก็แชร์
เชิญทุกท่านตามเลยครับทุกท่านตามเลยครับตามขบวนเลยครับทุกท่านครับ ทุกท่านตามขบวนเลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านเลยครับ
ไม่ค่อยทานนะลูก รองเท้ามันขาดได้ไหมเอาพี่ไหม ครูอ่ะครูทานยังฮะ รอไม่ทานรอ
แล้วเอาของเพื่อนกินทำไม เอา พี่ไม่เป็นนะเอาของเพื่อนกิน แล้วก็เอา